ขอได้ไหม เดี๋ยวนะ มีฟันขึ้นแล้วนะคะ ตอนนี้ฟันขึ้นอีกหนึ่งซี่ ไหนโชว์ฟันหน่อยครับ นี่นะคะ น้องจะมีฟันขึ้นอีกหนึ่งซี่ตรงนี้แล้วนะคะ ตอนนี้บ้านรกมากเลย อืม ตอนนี้ไปไหนเองได้แล้วล่ะครับ อืม ไปทั่วเลย ตอนนี้น้องเริ่มใกล้คลานแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังแบบกระดิกกระดึบเหมือนตัวหนอนนะคะ เอาเอาเอาไป ไป น้องเจ้าทำเสียงแบบนี้นะ ไม่ได้หรอกฮะ สวัสดีครับเร็ว ปลั๊กไฟไม่ได้ ตอนนี้เจกำลังซื้อพวก อ่า ที่ ที่เสียบปลั๊กนะคะ ที่กันไฟนะคะ อืม เฮ้ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ปิกาบู ปิกาบู